ต้องผ่านการล่อนถึงจะเจอเนื้อทองคำ สวัสดีครับ ผมโค้ชท็อป เอฟ บี เอส ชลบุรี มาพบกันเช่นเคยกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำ สำหรับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ จะต้องเทรดด้วยความระมัดระวังไม่ค้างออเดอร์ข้ามสัปดาห์นะครับ เพราะว่าในสัปดาห์หน้าอาจจะมีการเปิด gap ของราคาได้ เรามาย้อนดูพฤติกรรมของราคาในเมื่อวานก่อนนะครับ เป็นไปตามคาดที่โค้ชได้คาดการไว้นะครับว่าราคาจะมีการ swing trade และหลังจากที่ราคานะครับได้มีการผันตัวลงมาที่บริเวณแนวรับนะครับ ก็เกิดการเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ท่านใดที่เทรดตามในสถานะ buy นะครับ ตอนนี้ก็มีกำไรทุกท่านแล้วนะครับ ยินดีด้วยครับสำหรับวันนี้ราคาทองคำจะเป็นเช่นใด เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ โค้ชมาเริ่มวิเคราะห์ใน time frame ใหญ่ที่ time frame เอช สี่ ใน time frame เอช สี่ ราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนของขาขึ้นนะครับ สัญญาณของ อี เอ็ม เอ ตัดกันบ่งบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้น และสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ที่มีการกลับตัวขึ้นมาใกล้ๆกับเส้นศูนย์ เราต้องคอยติดตามนะครับว่าสัญญาณจะมีการกลับเป็นเทรนขาขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งได้หรือไม่ เพื่อความชัดเจนเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ใน time frame ย่อยกันต่อครับ ใน time frame ย่อยโค้ชจะมาวิเคราะห์ใน time frame ของ เอช หนึ่ง ใน time frame เอช หนึ่ง ราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ sideway และสัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี มีการบ่งบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ลักษณะเช่นนี้คาดการณ์ว่าหลังจากจบเทรน sideway ราคาอาจจะมีการกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้น ลักษณะเช่นนี้เราก็จะเทรดในสถานะ buy เป็นหลัก โดยการเปิดสถานะ buy ที่บริเวณแนวรับ เดี๋ยวเรามาดูโซนแนวรับและแนวต้านที่โค้ชจะให้ไว้ดังนี้ครับ ในโซนแนวรับโค้ชจะให้ไว้ที่แนวรับแรก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แนวรับต่อมา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า และแนวรับสุดท้าย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ สำหรับจุด stop loss โค้ชจะให้ไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ในการเปิดสถานะ buy นะครับต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะว่าราคาอาจจะมีการกระชากลงแรงก่อนที่จะกลับเป็นเทรนขาขึ้นสำหรับโซนแนวต้านนะครับโค้ชจะให้ไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด แนวต้านต่อมา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด และแนวต้านสุดท้าย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด สำหรับวันนี้นะครับต้องย้ำเตือนสมาชิกอีกครั้งนะครับว่าวันนี้ราคาอาจจะมีการกระชากลงมาก่อนที่จะกลับเป็นเทรนขาขึ้น ฉะนั้นการเทรดนะครับจะต้องดูรอบของเทคนิคหาจับจังหวะให้ดีนะครับก่อนที่จะเปิดสถานะสำหรับท่านใดที่ติดตามนะครับโค้ชฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้ามีกำไรไปด้วยกันทุกวันครับ สวัสดีครับ